เฮ้ยอันนี้อ้างอันนี้ก็
สบายดี สบายดีทุกทุกท่านที่เข้ามาเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อก่อนสิไปให้แนวทางฮานอยเนาะก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ ติดตามคลิป หวยหวานใจเนาะก็นิเคอิหุ้นมื้อเช้ากับปังปังแฮงเนาะทั้ง จีน ก็ จน ก็แสดงความยินดีนั่นแหละเนาะ ก็ มาพ้อกับหวานใจอีกกับช่วงฮานอยนะก็ ฮานอยมื้อนี้หวานใจให้พูดศูนย์ กับสองเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อกดติดตามเพื่อ เข้ามาเอาแนวทางดีๆเนาะกับหวานใจเนาะถ้ากดติดตามแล้วเวลาที่หวานใจจะเอาแนวทางลงก็จะแจ้งเตือนให้พี่น้องแบบว่า เข้ามาเอาแนวทางดีๆเนาะก็ กดติดตามกดไลค์ได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้กันเนาะ แนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดศูนย์กับสองเด้อพี่น้องเด้อก็เจาะให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจาะสองก็มีสองสี่ สองห้า สองหก สองแปด แล้วก็สองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงเฮงปังปัง ทั้งสี่นอยเลยเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเนาะ กะหวานใจชี้ทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดศูนย์กับสองเด้อ ก็เจาะให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจาะสองก็มีสองสี่ สองห้า สองหก สองแปดแล้วก็สองเก้าเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ เฮงเฮงปังปังรับสุขรับทรัพย์ รับลาภกับหวานใจเด้อขอให้ได้ค่าปลาทูนำเด้อวันนี้เด้อขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเดี๋ยวไปพ้อกับหวานใจอีกรอบเนาะกับช่วงหวยลาวเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดี